คนถามผมตลอดเลย ถ้า work from home กันขนาดนี้ ถ้าธุรกิจเป็นแบบนี้ ถ้าโควิดนี้เป็นแบบนี้ พื้นที่สำนักงานยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับ ผมตอบได้เลยครับว่าจำเป็นครับ แต่เราต้องฉีกตำราเดิมที่เคยใช้กันอยู่ 200 กว่าปีเนี่ยทิ้ง สวัสดีครับ เอกครับ อายุธพร บูรณกุลExecutive Director Head of Workplace Strategy and Project Service บริษัท Knight Frank ครับ หลังจากโควิดเป็นต้นไปนะครับ ผมมองว่ากลยุทธ์ในการใช้พื้นที่สำนักงานเนี่ยทางผู้บริหารจำเป็นต้องวางกลยุทธ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับหนึ่งคือแน่นอนครับเรื่องของการใช้พื้นที่ให้มีประสิทธิภาพเพื่อลดค่าใช้จ่าย อันนี้สำคัญนะครับ และผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้บริหารในช่วง 3-4 ปีนี้อาจจะต้องคำนึงเป็นอย่างยิ่งนะครับ 2 การใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเป็น digital workplace มากขึ้นนะครับเพื่อสร้างประสบการณ์ในการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ให้คนเข้ามาทำงานที่ไหนก็ได้เป็นไฮบริดใช้เทคโนโลยีในการติดตาม ในการส่งเสริมการทำงานนะครับ ในการ collaborate งานระหว่างคนที่อยู่หลากหลายพื้นที่นะครับ รวมไปถึงอาจจะมีตัวเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ พวก Room Booking System Locker Smart Locker Smart รวมไปถึงพวก touchless feature ต่างๆ ที่จะต้องให้ประสบการณ์การทำงานของเขาที่ดีขึ้นนะครับ 3 คือแน่นอนครับ เปลี่ยนจาก Head Count Base เป็น Activity Base นะครับ เพื่อดึงดูดพนักงานใหม่ๆ เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ๆ ซึ่งสามารถทำเป็นไฮบริดนะครับสำหรับ Remote Worker ได้นะครับ แน่นอนครับมันลดค่าใช้จ่ายไปมหาศาลอยู่แล้ว สุดท้ายครับ ลืมไม่ได้เลย ต่อให้มีโควิด หรือไม่มีโควิด สุขภาพทั้งของผู้บริหารและพนักงานทุกคน ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เรื่องของ healthy workplace ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นอกจากจะ healthy แล้วเนี่ย บางครั้งถ้าเรา concern หรือสามารถกระตุ้นไปอีกเพิ่มเติมได้ก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กรให้ดีขึ้นด้วยครับ